เอาละครับแล้วก็มาทดสอบกับสเปคคอมที่ใช้ ซี พี ยู ไอ ห้า Gen สิบสอง นะครับ ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ ด้วยนะครับ ไอ ห้า ที่ไม่ได้ลงท้ายด้วยรหัส F นะครับ ตัวนี้จะมี igpu นะครับ ซึ่งได้เปรียบมากๆเลยนะครับ ใครที่สาย stream เนี่ยใช้ igpu ในการยิง stream จะดีมากๆเลยนะผมเสถียรแล้วก็ไม่ต้องไปแย่ง core และ thread ซี พี ยู ในการประมวลผลเกมเลยนะครับ แล้วก็ ช่วยในเรื่องของการ ตัดต่อวิดีโอก็ได้นะครับผม render วิดีโอได้ไวขึ้นนะครับ หรือว่าในกรณีที่การ์ดจอแยกเราเสียนะครับ เราก็ยังต่อการ์ดจอ onboard ที่อยู่ในตัว ซี พี ยู ใช้งานก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นตัวคุ้มเลย ซี พี ยู อย่างเดียวก็จะตกอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นิดๆนะครับ เครื่องนี้จับคู่การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ Super นะครับ อ่า ก็เป็นสเปคคอมเผื่อโตเลยนะครับ อนาคตอัปเกรดการ์ดจอได้ยาวๆนะครับ ส่วน ซี พี ยู ก็ใช้งานได้อีกหลายปีเลยนะครับ หก core สิบสอง thread เหลือๆครับผมกับการเล่นเกมในปัจจุบัน อ่ะเนี่ยครับ FiveM ซี พี ยู นะครับทำงานเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ มาดู Setting ครับ Setting ก็ปรับ Very High เลยนะครับ Very High นี่ Very High Frame Rate ที่ได้ประมาณ ร้อย เฟรมนะครับ อันนี้คนยังไม่ค่อยเยอะนะ ดู อันนี้อยู่หน้าโรงพยาบาลก็ถือว่ากินสเปคพอสมควรนะครับ อยู่หน้าโรงพยาบาล frame rate ที่ได้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรมนะครับ แต่ถ้าไปหันไปทางนี้ล่ะ ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย ห้าสิบ เฟรมนะครับ โอ้โอ้ รอดปะนั่น อันเนี้ย สมมตินะครับ ถ้าเกิดมี story ขึ้นมานะครับ คนฝั่งนี้ ยี่สิบ คนฝั่งนี้ ยี่สิบ นัวเนียกันเนี่ย frame rate น่าจะต่ำกว่าร้อยนะครับอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับ พอดีมีคนท้วงติงมาว่า ก็ใช่สิ คนเยอะ frame rate มันก็ มันก็เยอะอยู่แล้ว ลองไปที่เมืองใหญ่ๆ ประเทศใหญ่ดูสิ frame rate ก็จะลดลงครับ ก็ถูกแล้วครับ ถูกแล้ว ผมผมจะแจ้งทุกคลิปเลยว่า เออ ถ้าคนมัน มันไม่เยอะ frame rate มันมันก็จะได้เป็นร้อยอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าคนเยอะ frame rate มันก็จะลดหลั่นลงมานะครับ นี่ frame rate ตอนนี้ก็ประมาณ ร้อยสามสิบหก ร้อยสามสิบห้า เฟรมนะครับ แต่ถ้าคนเยอะแล้วมันหน่วง frame rate มันต่ำกว่า หกสิบ ก็แนะนำไปปิดเงานะครับ ไปปิดเงาหรือไม่ก็ปรับกราฟิกให้มันต่ำลงมานะครับ อ่ะอย่างตอนเนี้ยผมจะลองปิดเงาดูนะครับ ปิดเงา จากประมาณ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ อ่ะขึ้นมาประมาณ ร้อย เกือบ ร้อยห้าสิบ เลยนะครับ เนี่ยมันก็จะเล่นลื่นขึ้น นี่ก็ปรับการตั้งค่าให้เหมาะสมกับสถานการณ์ช่วงเวลานั้นแล้วกันนะครับ ส่วนสเปคนี้นะครับ เราจะใช้เป็นการ์ดจอยิง stream หรือว่าจะใช้ igpu ยิง stream ก็ได้นะครับ วิธีเช็คนะ อย่างตอนนี้เราปรับกราฟิกสวยที่สุดเลย การ์ดจอทำงาน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครอยาก stream ไปด้วยภาพสวยไปด้วยก็แนะนำไม่ต้องใช้การ์ดจอยิง stream นะครับ เพราะว่าการ์ดจอมันก็ทำงานหนักแล้ว แล้วก็ ไปใช้ igpu ที่อยู่ในตัว ซี พี ยู เนี่ยยิง stream ออกไปนะครับ เวลาเราเล่นเกมภาพมันจะได้สวยคมชัดนั่นเองนะ อันนี้ก็คือข้อดีของ igpu เลย นะครับ ทำไมผมถึงอยู่ตรงนี้เหรอพอดีผมออกก่อน ประเทศรีพอดีรถหายจ้อยนะครับแต่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นที่ทดสอบ อย่างดีเลยแหละนะครับประมาณ คนค่อนข้างเยอะนะ เนี่ยคนเยอะ ได้เทสพอดีเลย รถใครว่าขอยืมแอคหน่อยได้ไหมเนี่ย เนี่ยครับ ตอนนี้ก็กินสเปคพอๆกันกับที่เลเวลเลยนะเออ ไปแล้วผม จะไปเอารถมาขับให้ดูแล้วกันนะครับ วิ่งไปเลย เดี๋ยวผมดู ที่เบิกรถก่อนโอเคครับวิ่งไปเลยครับเส้นตรง อ่ะใครดูแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสเปคนี้นะครับก็สามารถทักแชทมาสั่งซื้อกับไอ้ป๊อกได้เลยนะครับจะทักเพจหรือว่าแอดไลน์มาก็ได้นะครับหรือว่าอยากปรับเปลี่ยนสเปคคอมนะครับอยากเปลี่ยน ซี พี ยู เป็น ไอ สาม ก็ได้นะครับลดสเปคเป็น ไอ สาม แล้วอัปเกรดการ์ดจอเป็น สามศูนย์ห้าศูนย์ สองศูนย์หกศูนย์ ก็ได้เช่นกันนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนเคสไปแค่หุ่นยนต์หรือว่าเพิ่มชุดน้ำ สามารถแจ้งได้เลยนะครับ นะครับ เล่นลื่นภาพสวยครับผม อันนี้มันโล่งนะโล่ง frame rate จะค่อนข้างสูงสูงนะครับ แต่ถ้าคนเยอะก็น่าจะต่ำกว่า ร้อยเฟรมนะครับถ้าคนเยอะต่ำกว่าร้อยเฟรมเวลา ทำ story หรือว่ามี AirDrop อะไรเงี้ยครับ แต่เดี๋ยวผมจะ พาขับรถเล่นในเมืองกันสักนิดหนึ่งแล้วกัน นะครับเล่นอย่างลื่นไหลเลยนะครับส่วนช่องทางการชำระเงินนะครับก็จะมีโอนเต็มจำนวนหรือว่าจะเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับหรือว่าจะ ชำระผ่านบัตรใน Shopee ก็ได้หรือว่าจะ ใช้ Dishop ชำระก็ได้นะครับก็สะดวกช่องทางไหนก็ ชำระช่องทางนั้นได้เลย นี่ หรือว่าใครอยากให้ออกใบกำกับภาษีก็สามารถออกได้นะครับ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเดี๋ยวเราจะขับรถเล่นกันสักหน่อย เสียเงินไหมเนี่ยโหเสียเงินพันห้าเงินก็ยังไม่ค่อยได้หา ไปครับโอ้โหช่วงนี้ฝนตกรัวๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ขับผ่านโรงพยาบาลสักหน่อยโอ้โห รถตำรวจ ไปครับ แงน โอ้ อันนี้ครับ ขับในเมืองนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเฟรม อืม และลื่นไหลเลย เฮ้ยน้ำมันจะหมดแล้ว ผมไปเติมน้ำมันก่อน โหเล่นลื่นไหลเลยครับ โอ้ยโอ้ย ไอเราก็นึกว่าจะกระโดดข้ามได้เอาแล้วใครมาชนปั๊มน้ำมันพังวะนะ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าเต็มถัง ผมเมื่อกี้แต่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเฟรมเลย เต็มไหมยัง เนี่ย ภาพสวยเล่นลื่นมากเลยนะครับโอเค ครึ่งถังก็พอแล้ว เรารีบครับผมเดี๋ยวรีบไปรับสาวๆ ไปครับ นี่ครับเล่นลื่นไหลมากๆเลย ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะ จัดโปรโมชั่นเกือบจะทุกสเปคเลย โอ้ผ่านหน้าโรงพยาบาลกันแล้วครับ เออ เอ็ม ดิบดิบดิบ โอเคประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปทดสอบเกม พับจี กันนะครับส่วนนอกเหนือ สองเกมนี้นะครับก็พิมพ์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวป๊อกจะมารีวิวให้ดู โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเกม พับจี กัน